สบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้พี่น้องเห็นบ่ น้องนัชชา เป็นเด็กที่ เคยอยู่เคยนอนนำพ่อนำแม่ พ่อพ่อแม่แยกทางกันแหละ เด็กก็สิมี ขาดความอบอุ่นอะไรเนาะขาดความอบอุ่น แล้วก็ ขาด การเอาใจใส่ดูแลของแม่ แต่ว่าน้องเนยนะ สบายเลยพี่น้องหายห่วงเลยน้องเนยเนี่ยนอน ผ้าห่ม จนบ่หายใจไปเลยน้องเนย ผ้าห่มงุ้มหัวรับบ่มีอื้อบ่มีแอบ่มีไห้ แต่ส่วนน้องนัชชาเนี่ยจะเป็นทุกๆคืนเนาะจ้ะ อยู่ที่ว่าสิเป็นหน่อยหรือเป็นหลายที่เฮาถ่ายลงให้เบิ่งน่ะก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะพี่น้องตอนแรกว่าสิบ่ได้ สิบ่ได้ถ่ายลงให้เบิ่งแต่ก็ เบิ่งเดี๋ยวสิให้นางเบิ่งว่านางรู้สึกโตบ่หรือว่าจั่งใดสิถามนาง เป็นไข้แน่เมื่อคืนนี่ก็ได้เอายาให้กินแล้วก็ หลับไป น้องเนยน่ะบ่เป็นหยังน้องเนยยังบ่ทันเป็น แต่ว่ามื้อนี้ฝนตก ก็หยุดไปแล้วเนาะ เบิ่งจาก พฤติกรรม ของน้องนัชชาแต่ละคืนพี่น้อง บางคืนน่ะเปิดประตูเข้าไปนอนน้ำเฮาอ้าวตกใจเบิดที่ว่าบักหามน้อยลูกเบิ่งหัวเพราะว่าบ่แม่นเพราะว่าน้องนัชชา แต่ว่าตอนนอนอยู่เที่ยงนี่ก็เป็นพี่น้องเปิดมุ้งเข้าไปทั้งๆที่หลับตาแต่บ่เห็นบ่เห็นหยังแต่ว่า หลับตา หลับตาเปิด แล้วก็จะหลับตาย่างไปหันไปหนีเฮาระวังระวังระยันออกมาข้างนอกระยัน หลับตาย่าง ออกไปแต่ว่าหัวห้าวเฮาก็ปิด ปิดไว้เบิดเนาะจ้ะ ปิดล็อกไว้เบิด กับ ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟนี่ย้านน้องนัชชา แล้ว ย้านกันบ่ฮู้เมื่ออิหยังหั้นเด้ แต่นี่ก็มื่นตาอยู่เมื่อคืนนี่แต่ว่าบ่ฮู้เมื่อแต่ว่าเฮ็ดหยังนี่ ถามแต่ละเทื่อหึบ่ฮู้มา การตื่นเช้ามาแต่สิหาย ทุกๆคืนจะหายเพราะว่าสิเป็นมื้อวันศีลบ่ หรือว่ามื้อธรรมดานี่ก็เป็น เว้าบางเทื่อก็เว้าผู้เดียว แม่หั้นนะบ่ได้ฟังเมื่อคืนนี่ก็เว้าได้เว้าผู้เดียว แต่ว่าเฮาถ่ายแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเฮายืนบอก ยืนปลุกแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่านางก็ยังซื่อๆอยู่เฮาก็เลยบ่เว้าหยัง เพราะว่าน้องเนยก็นอนน้องฮัมน้อยก็นอนก็เลยถ่ายแบบ บ่ได้เว้าหยัง ย่าก็นอนมันเป็นเวลาตีสองเนาะ เนยได้ยินอยู่บ่เสียวไห้เมื่อคืนนี่นะ ฮึ ผ้าห่มมัน กวมหัวนอนเฉย อือ ให้ห้าแม่ได้ ตัวนี้แหละมันบ่พอลูกมันหน่อยโพด พุ่นจะเอามาแค่น้อยเดียวนะ
เตะมาหลุดนะใส่ใส่ก็ใส่นั่นตัวนี้
เอา
ไปเอาไป
เอามาโลด นี่ก็ตอนเช้ามาคนนานพัก เตรียมสิปลูกผักสลัดเนาะจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
นี่ก็ปลูกไปแล้วผักบัว สวนเฮาผักบัวผักซี่ เหลือข้าวหมกทั่วก็สิเท่านี้แล้วนี่ หมกทั่ว หมกแตง เจ็ดปลูกบักถั่วน้ำบักแตงน้ำ จับและกันไป นี่ก็กำลังทั้งรักกำลังเสร็จ ล้อมรั้วเอาไว้ ล้อมมันตะข่าย ตะนางอันขาวหั่นน่ะ บ่ให้ไก่เขามาซะสันไก่เขามาซะ ร้อน ซาพักแต่เช้าๆผมตื่นเช้ามาเจ้าของโอ้ยมาเบิ่งงานพักว่าไก่ซาเบิดแล้วในหมู่บ้านนี่ก็ค่ำเติบน้องก็เลยบ่ได้พากันเฮ็ดถั่ว วันนี้ก็เลยสิพากันเฮ็ดถั่ว ให้น้องเนยไปเอาฝุ่นมาให้อีกจักหน่อยเพราะว่าเอามาแล้วมันบ่พอ ใส่ซองนั้นนี่แหละ ค่อยเฮ็ด ค่อยปลูกไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะพี่น้อง ปลูกพอบ่ได้ซื้อเขาหั่นแหละ เป็นผักเป็น อันนี้เราก็ลดต้นทุนเราไปอีกเด้ เราบ่ได้ซื้อ ลากมาแล้ว ว่า ฝนก็ยังตกตลอดบ่ฮู้ว่าฟักผักปีนี้มันจะงามบ่หรือจั่งใด แต่ว่าปีกายนี่งามได้ผักเรา ปลูกไทยให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องชม เท่านี้ก็สิปลูก มักแตง ถั่ว สองแถว ไว้พอได้กิน บ่ได้ซื้อเขา คันผู้ใดมีเงินแหน่ก็ซื้อกินก็ได้ผักนะ ราคามันบ่แพงปานใดช่วง ผู้ใดที่รวยนะก็ซื้อกิน บ่ต้องปลูกก็ได้ ผักก็ห้าบาทสิบบาทก็กินไปได้ห้าบาทแล้วกำบักใหญ่ๆหนึ่งกำผักหอมป้อมนะ ปีกายนี่ว่าถึงปีกายเนาะปีนี้ก็จักสิจั่งใดแหละก็สิหลายคือเก่าแหละเพราะว่า ทุกๆครัวเรือนเราก็เห็น หลายๆครัวเรือนเนาะแถวบ้านน้อย พาคำขึ้นไปเขาเจ้าก็เริ่มปลูกเฮ็ดสวนเบิดแล้ว แต่ละครัวเรือน ส่วนหลายจะปลูกเป็นผักหอมบัวนี่ที่เราปลูกนี่แหละหอมบัวแล้วก็หอมป้อม แล้วก็ผักชีลาว เน้นๆเนาะที่เห็นทุกครัวเรือนต้องมี แต่ก็มีอยู่บางเรือนก็ส่วนน้อยเนาะที่จะบ่ปลูก แต่ว่าส่วนหลายก็ปลูกก็แหละพอได้กิน นี่ก็ว่าสิลง ถั่วดินแน่ ข้าวโพดแน่ข้าวโพดก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งในมันก่อนสิเอามาแช่น้ำ มาดาวเพิ่นพังรักเตรียม เพกหน่อยว่าให้ในตื่นให้เพกหน่อยตื่นเนี่ยโอ้ยไปชวนหูจักแล้วบัดนี้ไปชวนมื้อเช้า เมื่อวานนี่ว่าตอนค่ำไปเฮ็ดหยัง หูจักแล้ว หน่อยตื่นมานี่พักงามกับเพิ่นแล้วสิได้มาเลาะ เพกหน่อยฮะ ผักบัวงามก็เก็บไปคั่นสม ก็สิงามอยู่ติใส่ปานนี้นะเนาะ ใส่ฝุ่นขี้งัวใส่ ใส่แกบของเขาหั่นแหละ ขี้แกบไปเนาะ มันแก้วแน่ ลง สำหรับเป็นหวัดเป็นไอเขาเพื่อนได้ก็จะติดเบิดกูคนเลย ก็เริ่ม คือขาดทางนี่ ทางเขาเลย บรรยากาศก็มืดครึ้มเนาะพี่น้อง ครึ้ม คือฟ้าครึ้มฝน ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชมพอกันใหม่